ตอนนี้เอาตรงๆเลยนะครับเวลาผมไปไหนมาไหน เวลาเจอหน้าใครเนี่ยแล้วเขาเข้ามาทักทายเข้ามาพูดคุยเนี่ย หนึ่งในคำถามยอดนิยมเลยที่จะต้องเจอนะฮะเจอเป็นประจำเลยก็คือเรื่องของนายทวารปีศาจแดงองเดรโอนาน่าเจอหน้าใครนะฮะเป็นเด็กผีก็พี่บูโอนาน่าว่าไงพี่บู มีข่าวเปลี่ยนเปลี่ยนโกหรือเปล่าพี่บูปีหน้า ปีหน้าใช้ใครอะเฝ้าเสา ก็ <laughs> เวลาเจอคำถามประเภทนี้ก็ได้แต่หัวเราะเนี่ยหัวเราะแบบหึหึหึในลำคอแล้วก็แสยะยิ้ม นิดหน่อยนะฮะแสยะยิ้มแบบพองามเนี่ยประมาณเนี้ย <laughs> บางทีก็ไม่ตอบนะฮะใช้ เสียงหัวเราะ เป็นคำตอบแทนอ่ายกตัวอย่างเขาถามมาพี่บูปีหน้ายังเป็นโอนาน่าอยู่หรือเปล่าแล้วก็ <laughs> แล้วก็คิดในใจไอ้เหี้ยเอ้ยสงสัยแม่งยังไงยังไงตังหงิดตังหงิดยังไงไม่รู้ นะครับคือทุกอย่างเนี่ยที่เป็น เรื่องของผู้รักษาประตูแมนยูเนี่ย มันมันดูแบบไม่ค่อยมีความเคลื่อนไหวอะไรชอบกล เหมือน เอาตรงๆนะ เหมือนไม่ได้อยู่ในสายตาของผู้จัดการทีมอย่างรูเบน อโมริมเหมือนไม่ได้อยู่ในสายตาของเบื้องบนหน่วยเหนือนะฮะฝ่ายบริหารเนี่ยเหมือนกับเอ้ย ใช้ใช้ไปก่อนเดี๋ยวเราเปลี่ยน เดี๋ยวเราเปลี่ยนกองหน้าตัวเป้าเดี๋ยวเราหามิดฟิลด์ตัวรุกคนใหม่เนี่ยเพิ่มมาก่อนนะครับแต่ก็อยากจะบอก นะอยากจะบอกผู้มีจิตศรัทธาในปีศาจแดงนะครับว่าเอาใจเย็นๆก่อนแล้วกัน เพราะว่าเอาถึงถึงตอนเนี้ยมันก็ยังมีเวลาเหลืออีกพอสมควรจริงๆตลาดปิดเนี่ยนะครับ มันปิดเดือนอ่าปลายเดือน ปลายเดือนกรกฎาคมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ มันยังมีเวลาอีกเยอะเพียงแต่ว่าผมก็มองว่าแมนยูเนี่ย ควรจะหาผู้รักษาประตูคนใหม่ มาแทนองเดรโอนาน่าก่อนที่จะยกโยธาพลากร ไปทัวร์ ยู เอส เอ นะฮะในช่วง Pre-season คือพูดง่ายๆว่าจะเปลี่ยนผู้รักษาประตูเนี่ย มันก็ควรที่จะทำความคุ้นเคยกับเพื่อนร่วมทีมเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะ กองหลังสามคนนะครับมันต้องมีมันต้องมาทำความรู้จักมันต้องมาทำความเข้าใจกันก่อน แต่ทีนี้ลองสมมุติดูนะฮะสมมุติว่า สมมุตินะอันนี้คือกรณีที่แย่ที่สุด สมมุติว่า ฤดูกาลหน้า นะสมมุติว่าฤดูกาลหน้า แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดยังคงใช้องเดรโอนาน่าเฝ้าเสา แล้ว มันแสดงให้เห็นถึงอะไรและอะไรจะเกิดขึ้น อ่ะพูดง่ายๆ ถ้าฤดูกาลหน้า องเดรโอนาน่ายังเฝ้าเสาให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับแรกเลยนะฮะ มันจะสะท้อนออกมาถึงตัวผู้จัดการทีมอย่างรูเบนอโมริมนี่แหละ ว่า มึงมองเห็นมึงมองไม่เห็นปัญหาหรอวะ นะอโมริมอาจจะเข้ามาคุมทีมกลางคัน นะครับ แต่นั่นก็เพียงพอแล้วนะฮะที่จะเห็น ฤทธิเดชเดชาขององเดรโอนาน่าเนี่ย ว่ามันมากมายขนาดไหน ถ้าขืนใช้เฝ้าเสาต่อไปก็แสดงว่าโอ้โห ผู้จัดการทีม ตาถั่วหรือเปล่า นะ แต่ยังไงก็ตามผมเชื่อนะฮะว่าเฮ้ย รูเบนอโมริมอะยังไงก็ต้องเห็นก็เราเห็น คนดูเห็นนะฮะไอ้หำ นะฮะไอ้ไอ้บักหำเห็น ไอ้เด็กเห็น คนดูแบบ ดูแบบไม่ต้องมาจริงจังอะไรมากมายอะแฟนบอลแบบไม่ได้ไม่ใช่พันธุ์แท้เห็น นะครับ แล้วทำไม ผู้จัดการทีม จะไม่เห็นมันเป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าเห็นแล้วนะครับปล่อยมันไป นะครับทำเป็นทองไม่รู้ร้อน นะ เห็นแล้วไม่มีปากไม่มีเสียงไป ไปขอไป ไปใช้อำนาจต่อรองกับ หน่วยเหนือเนี่ย ก็แสดงว่าคุณเป็น ผู้จัดการทีมที่ใช้ไม่ได้ นะคือผู้จัดการทีมเนี่ยโอเค เห็นแล้ว มันก็ต้องปรับปรุงมันก็ต้องเปลี่ยนแปลง มันก็ต้องแก้ไขนะครับปัญหาอยู่ตรงไหน มันก็ต้องแก้ที่จุดนั้นชัดเจนนะครับปัญหาของแมนยูอยู่ที่ผู้รักษาประตู นะครับมันเป็นจุดแรกที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขด้วยซ้ำ แต่ถ้าเห็นแล้วไม่กล้า ไม่กล้าไปต่อรองกับ ผู้มีอำนาจนะไม่กล้างัดกับเบื้องบนไม่กล้ามีปากมีเสียง ก็ ไม่เจริญหรอกครับเอาตรงๆไม่เจริญทั้ง ตัวของรูเบนอโมริม แล้วก็ไม่เจริญทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช่นเดียวกันเอาง่ายๆนะครับผมถาม ทุกท่านกลับไป ว่าถ้าท่านเป็นผู้มีอำนาจ อยู่บนบอร์ดอยู่บนบอร์ดบริหารของ สโมสรปีศาจแดงเนี่ย ท่านจะบอกรูเบนอโมริมไหมหรือท่านจะแก้ปัญหานี้ไหมว่าเฮ้ย แมนยูถ้ายังขืนใช้ นายทวารชาว แคเมรูนผู้นี้เฝ้าเสาต่อไปเนี่ย นะมันจะมีแต่ความ บรรลัยและวายป่วง นะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันสะท้อนให้เห็นอีกเหมือนกันถ้า ฤดูกาลหน้ายังคงเป็นองเดรโอนาน่าก็แสดงว่า ไอ้บอร์ดบริหารของแมนยูที่อุตส่าห์เอา อินเนออสนะฮะเอาเซอร์จิมแรดคลิฟซึ่งโปรโมตตัวเองว่าเป็นแฟนบอลแมนยูพันธุ์แท้เอาแฟนบอลจริงๆมาทำมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหลังบ้านนะครับมีการแบบโอ้โห ลด ค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นนะฮะเข้ามาบริหารแบบใหม่ ก็ใช้ไม่ได้อีกเหมือนกัน คือเข้าใจแหละว่าเฮ้ย ตอนนี้สภาพคล่องมันไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะ เงินมันอาจจะใช้แบบสุรุ่ยสุร่ายไม่ได้ แต่นี่คือความจำเป็นนะครับ มันเห็นเห็นกันอยู่ คือถ้าบอร์ดบริหาร ทำเป็นเออระเหยรอยชายทำเป็นนิ่งไม่สนใจนะครับว่าเอ้ยก็แล้วแต่ละกันไม่ต้องไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตำแหน่งผู้รักษาประตูก็ได้เอาคนนี้ไปก่อนเพราะว่าซื้อมาแพงยังต้องจ่ายค่าเหนื่อยอยู่ทุกสัปดาห์ ก็แสดงให้เห็นว่าพวกมึงอะนะครับ ไม่ได้มี ความรู้ นะไม่ได้มีความเข้าใจ ไม่ได้มีวิสัยทัศน์ ในเรื่องฟุตบอลอะไรมากมาย นะไม่ได้ต่างจากพวกไอ้ fuck fucking motherfucker Glazer family สักเท่าไหร่ คือไอ้พวกเกลเซอร์แม่งเข้ามาดูดอย่างเดียวเข้ามาโกย นะฮะเข้ามากอบโกยผลประโยชน์ อินีออสเข้ามาเนี่ยได้ดูแลเรื่องของฟุตบอลโดยเฉพาะ แต่ถ้าปล่อยให้ปัญหาเนี้ย มันยังมันยังคาราคาซังกันต่อไปก็แสดงให้เห็นว่า บอร์ดบริหารชุดนี้ของอินีออสก็ไม่ได้แตกต่างจากตอนที่ไอ้พวกเกลเซอร์แม่งใช้ ซี อี โอ อย่างเอ็ดวูดเวิร์ดนะไม่ได้ต่างกันเนี่ยทุกวันนี้แม่งพังเพราะว่า ไอ้เอ็ดเนี่ยแหละนะครับไอ้เอสเอเนี่ยแหละที่แม่งทำพังทำแบบทำลายเพดานทำลายระบบการเงินระบบการใช้จ่ายค่าเหนื่อยค่าตัวผู้เล่นทุกอย่างไอ้เอสนะครับซึ่ง แม่งก็เป็นริ้วล้อของไอ้พวกตระกูล เกลเซอร์หาเหวอะไรนั่นแหละนะก็เอาตรงๆถ้ามีวิสัยทัศน์แค่นี้ถ้ายัง ถ้ายังใช้องเดรโอนาน่าอยู่โดยที่ไม่คิดจะเปลี่ยนแปลง แมนยูก็ไม่เจริญหรอกนะครับไม่เจริญแน่ๆเพราะว่า ไอ้สิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นนะครับใน ไอ้สิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นมาตลอดสองฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยไอ้ความผิดพลาดแบบ ง่ายๆโง่ๆไม่มีเหตุผลและไม่ต้องการความเข้าใจใดๆทั้งสิ้นเนี่ยไอ้ความเฟอะฟะความซุ่มซ่าม มันก็จะเกิดขึ้น อย่างซ้ำแล้วซ้ำเล่า วนไปเวียนมาเป็นวังน้ำวนหลายคนถุย โอ้ย เฮ้ยนะก็ ความผิดพลาดนะครับความเฟ้อฟ้าความซุ่มซ่าม ก็อย่างที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้แหละมันก็จะเกิดขึ้นอีกในฤดูกาลหน้า ถ้ามันเป็นแบบนั้นนะครับผมถามหน่อย แมนยูมันจะทำอันดับสูงๆไปเล่นฟุตบอลยุโรปได้ยังไง สองฤดูกาลนะครับสองฤดูกาล ที่ผ่านมาเนี่ย ทราบไหมครับองเดรโอนาน่า เสียประตูเอาขอนับเฉพาะแค่ในพรีเมียร์ลีกเท่านั้นนะ เฉพาะในพรีเมียร์ลีกโอนาน่าเสียเสียไปกี่ประตู คำตอบคือหนึ่งร้อยห้าประตู โอเคเข้าใจแหละว่ามันต้องโทษเกมรับด้วยเกมรับอาจจะรั่วไหลอาจจะมีจุดบกพร่อง นะครับ ผู้รักษาประตูก็เหมือนกระโถนท้องพระโรงเอะอะอะไรก็มาโทษอันนั้นเข้าใจ ไม่โทษกันไม่ว่ากันแต่ลองนึกดูนะครับว่า ไอ้หนึ่งร้อยห้าประตูที่เสียในพรีเมียร์ลีกเนี่ย มันเป็นการเสียแบบไม่น่าเสียเนี่ย กี่ครั้ง ผมบอกให้เลยนะฮะ น่าจะมากกว่าสิบประตู นะน่าจะมากกว่าสิบประตูที่ ที่เสียแบบไม่น่าเสียมาตลอดสองฤดูกาลที่ผ่านมา แล้วบางเกมบางประตูที่มันเสียเนี่ย มันทำให้เกมนั้นเนี่ยแพ้เลย นะครับมันทำให้จากหนึ่งเหลือศูนย์แต้ม มันทำให้จากสามแต้มจากชัยชนะ เหลือหนึ่งแต้มหรือเหลือแค่ศูนย์แต้ม เพราะฉะนั้น ลองนึกดูครับถ้ายังคงนะถ้ายังขืนใช้ นายทวารผู้นี้เฝ้าเสาต่อไปในฤดูกาลหน้า คุณคิดว่าแมนยู จะติด top six ไหมล่ะเอาง่ายๆก็สองฤดูกาลที่ผ่านมานับตั้งแต่ เอาโอนาน่าเข้ามาเป็น ผู้รักษาประตูอะนะครับฤดูกาล สองพัน ยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ แมนยูจบ อันดับแปดของตารางพรีเมียร์ลีกและเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า แมนยูจบด้วยอันดับที่สิบห้าของตารางเห็นไหมฮะโอนาน่าอยู่สองฤดูกาลไม่เคยสูงกว่าอันดับที่แปดของตาราง <laughs> นะเพราะฉะนั้น ก็ ถ้ายังใช้อยู่นะฤดูกาลหน้า เด็กผีอย่างพวกเราก็จะใจตุ้มๆต่อมๆดูไปก็ประสาทกินไปดูไปก็เสียวสันหลังไป ดูไปก็จะกระสับกระส่ายนะฮะดูไปแบบอยู่ไม่สุขนะดูไปก็จะแบบโอ้โห มันบีบหัวใจนะครับบางเกมเนี่ย พลพรรคปีศาจแดงนะฮะ อุตส่าห์ ระเบิดฟอร์มเปล่งปลั่งนะครับ เล่นได้ไฉไลขึ้นมาก็ต้องมานั่งลุ้นอีกว่าเฮ้ย ผู้รักษาประตูเนี่ยมันจะพลาดง่ายๆ พลาดโง่ๆเสียประตูแบบไม่มีเหตุผลและไม่ต้องการความเข้าใจใดๆทั้งสิ้นอีกหรือเปล่า เอาตรงๆนะครับ เด็กผีเนี่ย มีนายทวารแบบนี้ถ้าแมนยูมีนายทวารแบบนี้เด็กผีดูบอลแบบอยู่ไม่สุขและ ประสาทแดกแม่งทุกนัดครับ ฝากไว้ให้คิด <laughs>